ไปแล้ววันนี้บัดเด้อ เดินตามสาวผู้ไทยเด้อบัดนี้ มาดูซิป่าวันนั้นกับป่าวันนี้มันจะเป็นยังไงเบิ่งเสียงจ้ะ ตอนนี้ก็คือเบิ่งหน้าสาวผู้ไทยซะก่อนเด้อจ้ะ ดูเสียงฟังเสียง ดูป่าวันนั้นกับป่าวันนี้มันแตกต่างกันเสียเหลือเกินวันนี้เขียวปื้อลืดเลยจ้า เขียวทุกมุมทุกที่เลยจ้าช่วงนี้ ไม่เหมือนวันนั้นเลยจ้าวันนั้นนี่ขาวโจรโพนเด้อจ้าแถวเนี้ย <laughs> แต่วันนี้เขียวบลึนบลึนเลยจ้า อืม สตรอเบอรี่เชอรี่ สตรอเบอรี่ป่ากำลังจะออกดอกเต็มเลยจ้ะ เออบ่ได้ย่างมาแถวนี้ บ่ได้ย่างมาแถวนี้หลายมือหลายเว้นดีดักเลยแล้วจ้ะนี่ ไม่ได้เยินมาแถวนี้หลาย เป็น สิเป็นพ่อ อาทิตย์สองอาทิตย์เลยเด้อจ้านี่ไม่ได้เดินมาแถวมุมนี้เลย เบิ่งแน่จ้าเบิ่งสภาพเด้อสาวผู้ไทยสิให้เบิ่ง เขียวอึดตึด ค่อยๆดู โอ้ นก นกตกใจ อืม จ้ะ สภาพวันนั้นกับวันนี้ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ทั้งเว้าทั้งยางเด้อจ้ะ ยางก็ค่อยๆยางเด้อสีสั้นๆในจังหน่อย มือก็คือสีสั้นๆนะ โอ้คักคัก ดูเสียงธรรมชาติ ถ้าเดินทางนี้แดดมันจะส่อง คนก็เดินกันเต็มเลยจ้ะช่วงนี้คนเดินออกกำลังกาย ช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยจ้ะ คนจะเดินออกกำลังกาย กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> มารอเบิ่งเห็ดกันเด้อเห็ดออกยังเห็ดออกยัง รอฝนเนาะ โอ้ไม่ได้ถือไม้มา เสียงคนเดินเสียงคนคุยแจ้ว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 อยู่ นั่นทางโน้นมันจะเป็นถนนใหญ่ทางนี้มันจะเป็นถนนไม่ใหญ่เด้อ เนี่ยทางนี้มันจะเป็นถนนแบบนี้ นี่หลังบ้านนะจ๊ะเนี่ย <laughs> หลังบ้านแฟนสาวผู้ไทยเองเนี่ย ข้างหลังบ้านมันจะเป็นทางแบบนี้นะจ๊ะ แต่ทางซ้ายมือจะเป็นทางใหญ่จ้ะ สาวผู้ไทยให้เบิ่งบรรยากาศคักๆใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วใกล้เฮ็ดสิได้ออกสิได้เก็บเฮ็ดแล้ว อืม อืม ช่างช่างเขียวสะอุ่มพุ่มสวัยซะเหลือเกิน ไฮไลท์นะคะไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์เนี่ย ชาติหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะไฮไลท์เนี่ยไม่ได้มีกันบ่อยนะคะหนึ่งหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยมีครั้งเดียวนะคะไฮไลท์เนี่ย <laughs> สับปุได้กระเบาโน้หัวมวน โอ้ย ดีนะใส่เสื้อแขนยาวออกมา รู้สึกว่าสิเย็นเย็นแน่จักหน่อย บอก อ้ายดังๆว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว คำๆเด้อจ้ะ <laughs> แล้วจะเห็นกระต่ายไหมจ๊ะ เห็นกระต่าย กระต่ายบางทีก็กระต่ายก็จะเดินวิ่งวิ่งขยักขยักขยักแถวเนี้ยจ้ะ กระต่ายเขาก็จะอยู่ โอ้ยสาวผู้ไทยชอบชอบจะช่วงเนี้ย ชอบแบบไหน มันมีพุ่มให้บังเกี้ยวบังเงี้ยวบังเงี้ยวสาวผู้ไทยละมักขึ้นอย่างนี้จ้ะช่วงนี้นะ แลนเงียวทั้งใดก็ได้บ่เป็นปัญหาจ้าเลี้ยวบ่เห็นกันเด้อ ถ้าแม่นเป็นหน้าหนาวนี่สาวผู้ไทยละยากบ่มีหม่องขี่หม่องเงียว <laughs> แลนอันนี้แลนเข้าป่าพุบึพุบึก็บ่มีไผเห็น <laughs> หมอโนหัวมวนจ้ะ <laughs> หนาวเย็น <laughs> จก ยางจกถุงไปน้ำเด้อจ้ะ ยางจกถุงไปน้ำมือเย็น ร้อนร้อนหนาวหนาว ใบไม้ใบไม้นี่ใบไม้มันเป่าได้เด้อสาวผู้ไทยเป่าบ่เป็น สาวผู้ไทยสิเป่าให้ฟัง <laughs> แฟนสาวผู้ไทยเป่าเป็นเด้ <laughs> เป่าใบไม้ไม่เป็น เป่าเป็นเด้ สาวผู้ไทยคือเป่าบ่เป็น ใบเขียวหมดแล้ว เขียวชอุ่มพุ่มสวายโอ้ย มองไปทางไหนก็สดชื่นสดชื่นสดใสสดชื่น สดชื่นสดชื่นสดใส ได้หันไปทางนี้ได้เห็นไหมทางนี้จะเห็นไฮไลท์ชัดเลย อุ้ย อันเนี้ย สาวผู้ใดหันหน้าใส่พระอาทิตย์พระอาทิตย์จะตกดินทางนี้ อ่าพระอาทิตย์ตกดินทางนี้ อันข้างหลังเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> ถ้าพระอาทิตย์ตกดินเห็นไหมสีเสื้อสาวผู้ไทยแจ้งแวงแจ้งแวงจางวางจางวางเลยจ้ะ สุขใดไหนจะเท่า ได้ฟังเสียงนกร้องเพลงจะช่วงนี้ นกเขากลับมาแล้ว เขามาอยู่ทั่วทีปทั่วแดนตรงเนี้ย เขามาอยู่ตรงนี้ เขามา เขามาร้องเพลงให้ ให้เราฟัง ให้เราได้ฟังเนาะ เห็นไหม นกบางตัวเขาก็จะร้อง กู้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  นกบางตัวเขาก็จะจิ๊ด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  อืม นกบางตัวก็ เจ้าแวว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  สาวผู้ไทยเรามักอยู่ มักฟัง ชอบฟัง แดดมัวมัวแล้ว เห็นเด้อแถวนี้มันสิมีอันเชอรี่ป่าไอ้สตรอเบอรี่ป่าหลายหลายเด้อจ้ะนี่แถวนี้ อืมมันกำลังจะออก กุหลาบป่าก็สุเยอะ กุหลาบป่าก็หลายจ้ะ เห็นไหมพระอาทิตย์แดดส่องเห็นไหม ตาแล้ว แดดส่องแล้วจ้ะ ไป เนี่ยสิให้เบิ่งเด้อ ทางยาง ตอนนั้นนี่ขาวอืดตืด เบิ่งตอนนี้เด้อ เห็ดสิออกแล้ว ตอนนี้เด้อค่ะ เขียวอืดตืดเลยจ้ะบ่แม่นแปลนอืดตืดตอนนี้เขียวอืดปืด มุมนี้เขียวมาก รอฝนจ้ะรอฝนอีกเดือนสองเดือนเห็ดก็จะออกแล้วเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าจะออกเร็วมาก เราจะค่อยๆเดินนะ เดินช้าๆเดี๋ยวลายตา <laughs> อืมเห็นไหมเขียวๆออกยอด ทั้งยอดออกใบใหญ่ๆแล้วจ้ะ รอหาผักสะเดาดาวดากบ่เห็นแถวนี้บ่มีผักสะเดาดาวดาก บ่ค่อยมีจ้ะ มีแต่ยอดไม้ ย่างไปนี่เจอสัตว์ใหญ่เฮ็ดจั่งใดโอ้ยแล่นป่าลาบ <laughs> เจ้าผู้ใด แล่นไปนี่ก็ย่างไปนี่เจอสัตว์ใหญ่อะโอ้ยสวัสดีค่ะก็แล่นเพอเวอร์เพอเวอร์เลยล่ะจ้ะ อืม นี่จ้ะ นี่คือป่าหลังบ้านนี่จ้ะนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย สตรอเบอรี่ป่าเด้อจ้ะนี่กำลังสิขึ้น สตรอเบอรี่ป่าถ้ามันขึ้นนี่โอ้ยฟ้าวมาเก็บกินบ่ทันนก นกมันก็อยากกิน คนก็อยากกิน ฟ้าวเก็บฟ้าวให้ทันนกให้ทันแมง แมงนกแมงอันผึ้งแมงหยังมันมากิน นกก็อยากกิน คนก็อยากกินต้องฟ้าวเก็บ ฟ้าว นกก็ จักจักจัก ไปไหนไปไหนสาวผู้ไทยเขาสิถามเฮา นกก็ดิอยากเว้าอยากคุยเถอะเด้ เว้านำนกน่ะมันมีความสุขเถอะเด้จ้า ไปไหนไปไหนสาวผู้ไทย เธอไปไหนเธอไปไหนสันไปน้ำสันไปน้ำเขาว่าสิตัว ถ้าโชคดีนี่สิเห็นกระต่ายแลนก็ยกขยกขยก จ้า ตรงนั้นมันก็จะมืดมืดหน่อยพอตรงนี้มันก็จะแจ้งจางปางแจ้งจางปางปลาเห็ดแดงเห็ดขาวเห็ดน้ำหมากสาวผู้ไทยด้วยนี่ ตอไม้ที่ตายแล้ว ต้นไม้ใหญ่ยังใหญ่อยู่แถวนี้ต้นไม้ใหญ่หลายอยู่จ้ะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่เนี่ย แถวนี้ต้นไม้ใหญ่หลายหลายจ้ะไม่อยากให้เขาบักหลายเนี่ยตรงนี้เขาจะไม่ ไม่โค่นนะต้นไม้ใหญ่เขาจะอนุรักษ์ไว้อยู่จ้ะนี่ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นป่าเห็ดผึ่งเขาได้นี่ อืม แปลนจ้ะช่วงนี้ ป่าก็จะแปลนเอิดเติดนิดนึง รอฝนตกอีกมาเห็ดก็จะขึ้น เดินได้แต่นำทาง สาวผู้ไทยเฮ็ดอัน สาวผู้ไทยเฮ็ดมีด เฮ็ดมีดอันหาเห็ดข่อยเหียจ้ะข่อยหลงจักไปวางหม้องใดดุ การแต่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วหลุดลืมฮอดมีดเจ้าของไปนำหามีดก็นะมันสิเห็นบ่ แต่มันสิเป็นของเฮามันก็สิเห็นตัวเนาะ แต่ปีกายนี่แหม <laughs> มามาหานำหาปีนี้มันสิเห็นบ่ล่ะเพื่อนแม่พี่น้อง มีดข่อยความคัก นำหามือปีนี้มันสิเห็นบ่เหียตั้งแต่ปีกาย <laughs> ข่อยนำหาก็เด้อหาข่อยวางไว้อยู่ตรง หาข่อยวางไว้ตรงอัน ตอไม้ตอไม้ตายนะแม่ <laughs> นี่ตอไม้ตาย เออ นี่ปลาเห็ด ละโงกเห็ด หน้าแลเห็ดหน้าแดงเด้อจ้ะแถวนี้โอ้หลายเห็ด สารพัดเห็ดจ้ะแล้วแต่เขาสิออก <laughs> แล้วแต่ปีนั้นปีนี้เขาสิออกโอ้ย ข่อยว่าข่อยไปลืมอยู่หม้องใดหม้องใดนี่ล่ะ มีดข่อยความคักความงาม อันนี้ก็ตอไม้ที่ตายแล้ว <laughs> นี่จ้ะในป่าช่วงนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะเป็นเอิดตืด อืม เอาเปมาแขวนตรงเลงตรงเลง เอาเปมาแขวนนอน กินลมชมวิวฟังเสียงนกร้องเพลงอยู่นี่โอ้ได้การเลยได้ใจเลยจ้ะนี่ คักเลย ข่อยละเงิดว่าข่อยเอา มีดข่อยข่อยมันนำหามีดข่อยเด้อนี่ ข่อยมานำหามีดหาเห็ดข่อยมีดหาเห็ดข่อยหลงเหียหลงแล้วข่อยวางไว้แล้วข่อยไปเลยแม่ถ่ายคลิป ข่อยมานำหาได้จ้ะข่อยเฮ็ดเหียแต่ปีกายจ้ะวันนี้ปีนี้ข่อยมานำหาเบิ่งเด้อข่อยสิเห็นบ่ <laughs> มีดเล่มนั่นนะมีดหมาเนี่ยจ้ะนั่น เหียจ้อย ได้ได้ แต่หาได้ มีดอันใหม่มาแล้วล่ะจ้ะ แต่หานำหามีดเก่าซะก่อนหามันเจอ หามันเห็นหามันมี ไปป่าตัวทิพย์ทั่วแดน ช่วงนี้ก็จะแห้งๆนิดหน่อย ช่วงนี้ป่าก็จะแห้งๆนิดนึงจ้า เนี่ยป่าเห็ดป่าเห็ดต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่เห็ดหลายหลายเด้ เวลาเขาออก ปีนี้ขอเห็ดหลายๆเด้อปีกายนี่เห็ด ผึ่งบ่ค่อยหลาย นี่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หลวง คลิปนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆเด้อสุขุทุกคน อืมนี่เขาเขียนไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ต้นไม้ใหญ่เขาก็เขียน มีคนมาเขียน เขียนสลักชื่อสลักอะไรไว้ อืมเขียนชื่อเขียนอะไรผุด กินไปเขียนทั้งเทิงกับมีผุด ปีนขึ้นไปเขียนทั้งเทิง เขียนอีหยังไว้บุ I love you เพิ่นเขียนไว้เพิ่น เพิ่นมาสลักจารึกไว้ ในต้นไม้ เห็นไหม เออ เขามาเขียนไว้ทีนี้เขามันโตแล้วไง <laughs> เขียนไว้ต้นไม้โตแล้ว <laughs> ใช่ไหมเขียนไว้เนี่ย เขียนสลักไว้เนี่ยเขียนรูปอะไรไว้เนี่ย เออเขียนเป็นรูปเป็นร่างเลย จักมาเขียนไว้ย่ำใดดอกจักแปลว่าหยัง I love you มั้ง เอาบ่แม่นไอ้นี่ห้อยเท้าเห็นบ่เนี่ย ห้อยเท้าไม่ว่าสาวผู้ไทยนั่นได้ห้อยห้อยเท้าเด้นี่ บ่แม่นห้อยเท้ามาเด้จ้ะ ห้อยเท้ากวาง ห้อยเท้ากวางห้อยห้อยเท้ากวางรอยเท้าเก้ง รอยเท้าหมูอืม อีหลีเด้จ้ะมันสิย่างอยู่แถวนี่แหละกลางคืนมาก กลางเว้นเนี่ยไม่เห็นเขาหรอก กลางคืนมาเนี่ยเขาจะเดินว่อนกันอยู่ป่านี้แหละจ้ะ กลางคืนมานี่ ป่านี่แหละล่ะกวางเก้งย่างหากินว่อนๆทั้งหมูป่า ป่าเนี้ยหมูป่าก็เยอะจ้ะ ช่วงนี้สัตว์ออกหากินจ้ะ กลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่เป็นตาย่างหรอกจ้ะ ย่านเจอเขาแล้วก็เขาสิตกใจเฮานะแม้ว่าแม่นเฮาตกใจเขา โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ จุ๊บจุ๊บ